หินอีหยังคือมีหลายอันเลยวะอันนี้หินอีหยังนี่
อันนั้นหินหยาบกลาง
หินหยาบกลาง อันนี้เอาไว้ขูดก้อนนั่นบ่ อันนี้เป็นเบอร์มันติ
อันนี้ตัวนี้แตงแขว อันนี้หินแตง
อันนี้หินหยาบกลาง
อันนี้หินแตงแขวมัน
อันนี้หินอีหยัง
อันนั้นหินหยาบ
หินหยาบ หินหยาบ
อันนี้หินละเอียด
หินหยาบ หินหยาบกลางแล้วหินละเอียด ก็ใส่ก็ต้องเอาหินหยาบถูก่อนติ
เอาหินหยาบแตงแขวก่อน
แต่งแขวใส่
นี่เด้แตงเดือยมันนี่เด้
อ๋อเอาหินหยาบถูก่อน
หินหยาบแตงเดือยมัน อันนี้เฮาลงแล้วลงหินละเอียดแล้วนี่สิได้แล้วนี่
อืม
เวลาอันเนี่ยจังซี่อย่าไปเอางุบของสิแม่นี่อีลามงุบจังซี่เด้นี่บ่แม่นเด้ ต้องใส่ทาบให้มันติดจังซี่ถูจังซี่เลย เนี่ย
อ๋อบ่ต้องปักลง
บ่ต้องปักลง เนี่ยอันนี้ถูเนี่ยเห็นบ่เขาปักลงนี่คมมันสิบ่ฮ้อนเด้นี่
แม่นแม่นแม่น
นั่น
อ๋อต้องหน้า
เนี่ยเอาให้มันนาบมันเสียไปเลย ให้มันขนานกับ
เอาละเอียดนาบเป็นว่า
เออทางนี้ก็ถูให้มันได้นี่มันได้แล้วนี่คมแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง